สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันศุกร์นะคะ อันนี้นั่งรีดผ้าอยู่ค่ะทุกคนค่ะ รีดผ้านะคะ เพราะว่าอ้ายบังจะไปละหมาดวันศุกร์ค่ะ อันขอขอโทษขออภัยพื้นหลังผนังห้อง <laughs> สีถลอก <laughs> เพราะว่าผนังห้องมันแบบว่ามันอยู่ติดห้องน้ำอะนะ นี่เหมือนน้ำมันซึมบ่คอเนี่ยสีมันจะไม่ค่อยอันนี้ ยังไม่ได้อาบน้ำค่ะทุกคน รีดผ้าให้อ้ายบังก่อนจังสิไปอาบไปฮ้อน วันนี้ละหมาดเดี๋ยวอ้ายบังจะต้องไปละหมาดวันศุกร์นะคะ ที่มัสยิดจ้ะ รีดผ้าลูกกับไปโรงเรียนค่ะเพราะว่าเมื่อคืนนี่ ลูกสาวคนเล็กไม่สบายค่ะทุกคน อาหารเป็นพิษอ้วกแตก กลางดึก ตื่นมาวันนี้ก็คือรีดผ้าเออไม่ใช่รีบซักผ้าซักผ้าห่มซัก ผ้าปูที่นอน ล้างห้องน้ำ เพราะว่า กลิ่นเนาะกลิ่นอ้วกอะอาหารเป็นพิษน่ะกลิ่นอ้วกมาแล้วมันแบบโอ้กลิ่นแรงมากเลย ลูกคนนี้จะแบบจะป่วยบ่อยหน่อยค่ะทุกคนลูกไอชาเป็นคนแบบป่วยบ่อย ถ้าสกปรกนิดนิดหน่อยหน่อยถ้ามือบ่ได้ล้างก่อนกินนี่ก็คือเอาเลยมาเลย อาการออกเลยทันที พ่อกับแม่ก็จะไม่ บ่ได้นอนแล้วบัดนี้เป็นห่วงลูก ตอนแรกอะมื้อนี้ว่าสิให้บังพาออก ไปทางนอกสิดอกไปแบบไปเล่นทางนอกอยากไปกิน น้ำ น้ำอ้อยสดจั่งซี้ก็แบบโอ๊ะ ลูกบ่สบายก็คือสิบ่ได้ไปดอก อยู่เฝ้ากันอยู่เรือนนี่แหละ ไม่ได้ไปไหนหรอกจ้า ไม่ได้เปิดไฟนะคะมาห้องนี้มารีดผ้ามันก็เลย บ่ได้อยู่ห้องไอชาเนาะห้องไอชาก็มันก็สิมีเครื่องมือ มีไฟ แต่เราเปิดไฟมันจั่งสิชัดแหน่ ตั้งกล้องผิดหม้องแน่นอนเลยนี่มันสั่นเลยนี่แป๊บนึงเด้อพี่น้องที่ตั้งโทรศัพท์ไว้ข้างล่าง รีดผ้า โรงเรียนหยุดอีกสามวันเนาะพี่น้องเปิดเรียนได้สองมื้อนึงแต่ว่านักเรียนเขาบ่ไปเมื่อวานนี้ส่งลูกไปเรียน ห้องห้องของลูกสาวนะมีนักเรียนมาแค่สองคนครูเขาก็บ่ได้สอน มื้อนี้ ลูกสาวคนเล็กบ่สบายก็เลยบ่ให้ไปแล้วก็ ลูกอีกสองคนก็บอกว่าไม่อยากไปเหมือนกันเพื่อนไม่มาไปถึงครูก็ไม่สอนอะไรเลยว่าซั่น นั่งเบิ่งหน้ากันนั่งเล่นอยู่ ก็เลยเออแล้วแต่หยุด มื้ออื่นพู้นแหละจึงสิให้ไป โอเคค่ะทุกคนค่ะมาทักทายกันแป๊บเดียวค่ะ ขออนุญาตไปรีดผ้าก่อนเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ